อัปเดตแล็ปท็อปเกมมิ่งสเปคเทพพร้อมกราฟิกจาก NVIDIA GeForce RTX 50 Series สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง neotech_thailand ก็จะพาทุกคนมาอัปเดตการมาของโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปเกมมิ่งที่มาพร้อมกราฟิก NVIDIA GeForce RTX 50 Series กันนะครับ ซึ่งหลังจากที่ทาง NVIDIA ได้เปิดตัว GPU RTX 50 Series ในช่วงต้นปีก็ได้รับกระแสความนิยมเป็นอย่างมาก บางช็อปนะครับมีการขายชาร์จราคาการ์ดจอซีรีส์นี้เป็นเท่าตัว แต่ความต้องการก็ยังสูงจนการ์ดจอ RTX 50 Series ขาดตลาด และตอนนี้นะครับก็ได้เริ่มมี notebook gaming ที่ยัดสเปคเทพๆ พร้อมกราฟิกเทพๆ อย่าง NVIDIA GeForce RTX 50 Series ซึ่งจะเป็นรุ่นไหนบ้างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มที่รุ่นแรกนั่นก็คือ MSI Titan 18 HX ในรหัส A2XWIG-287TH ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะมากับหน้าจอขนาด 18 นิ้ว ความละเอียด UHD+ Refresh Rate 120 Hz โดยชิปเซ็ตนะครับก็จะเป็น Intel Core Ultra 9 285HX ความเร็วการประมวลผลสูงสุดนะครับอยู่ที่ 5.5 GHz แกนการประมวลผล 24 Core 24 Thread เทคโนโลยีการผลิตที่ 3 นาโนเมตร ซึ่งกราฟิกการ์ดนะครับก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX 5080 DDR7 16 GB Storage ให้มาถึง2 TB นะครับ ซึ่งสามารถอัพเพิ่มได้อีก2 TB RAM DDR5 32 GB ซึ่งสามารถอัพเพิ่มได้ถึง 96 GB มาพร้อม Windows 11 Home ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมี Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 พอร์ต Thunderbolt 2 พอร์ต USB Type A 2 พอร์ต ช่องเสียบ SD card 1 พอร์ต HDMI 1 พอร์ต ที่รองรับการส่งสัญญาณภาพความละเอียด 8K 60 Hz หรือ 4K 120 Hz พอร์ต RJ45 อีก 1 พอร์ต และช่องเสียบหูฟัง 3.5 Combo Jack อีก 1 พอร์ต แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับก็จะอยู่ที่ 99.9 วัตต์ชั่วโมง รับประกัน 3 ปี โดย 1 ปีนะครับจะเป็นประกันแบบ global และ 2 ปีที่เหลือจะเป็นประกันเฉพาะประเทศไทย ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับจะเป็น GIGABYTE Aorus Master 16 ในรหัส BZH-C6 THE 64SH ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะมากับหน้าจอขนาด 16 นิ้ว ความละเอียด Wide Quad HD Refresh Rate 240 Hz ส่วนชิปเซ็ตนะครับก็จะเป็น Intel Core Ultra 9 275HX เทคโนโลยีการผลิตที่ 3 นาโนเมตร 24 core โดยความเร็วการประมวลผลสูงสุดนะครับอยู่ที่ 5.4 GHz ส่วนกราฟิกการ์ดนะครับก็จะเป็น NVIDIA GeForce RTX 5090 Laptop 24 GB DDR7 RAM นะครับก็จะเป็น DDR5 16 GB ซึ่งอัพสูงสุดได้ถึง 64 GB ส่วน Storage นะครับก็จะให้ความจุมาที่1 TB อัพสูงสุดได้ถึง4 TB พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะเป็น Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 USB Type A 2 พอร์ต USB Type C Thunderbolt 5 1 พอร์ต USB Type C Thunderbolt 4 1 พอร์ต HDMI 2.1 1 พอร์ต ช่องเสียบ Micro SD card 1 พอร์ต ช่องเสียบ RJ45 1 พอร์ต และช่องเสียบสาย 3.5 อีก 1 พอร์ต มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 11 นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะให้มาที่ 99 วัตต์ชั่วโมง และอะแดปเตอร์ 330 วัตต์ รับประกันตัวเครื่องตามเงื่อนไข 3 ปี อีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเป็น HP Omen Max 16 ในรหัส AH0052TX ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะมากับหน้าจอขนาด 16 นิ้ว ความละเอียด 2.5K Refresh Rate 240 Hz โดยชิปเซตนะครับก็จะมากับ Intel Core Ultra 9 275HX เทคโนโลยีการผลิตที่ 3 นาโนเมตร 24 core โดยความเร็วการประมวลผลสูงสุดนะครับอยู่ที่ 5.4 GHz ส่วนกราฟิกการ์ดนะครับจะมาพร้อม NVIDIA GeForce RTX 5080 16 GB DDR7 RAM 32 GB ROM 1 TB ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะเป็น Thunderbolt 4 2 พอร์ต USB Type A 2 พอร์ต พอร์ต AC Smart Pin 1 พอร์ต HDMI 1 พอร์ต RJ45 1 พอร์ต และแจ็ค 3.5 อีก 1 พอร์ต รองรับ Wi-Fi 7 และ Bluetooth 5.4 มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 11 ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะให้มาที่ 83 วัตต์ชั่วโมง พร้อม Power Adapter 330 วัตต์ และ Warranty 3 ปี ซึ่งแล็ปท็อปเกมมิ่งก็เริ่มเปิดพรีออเดอร์ในประเทศไทยแล้ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech_thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา Neotech Thailand. Future is coming. Let's go with Neotech Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. Where I come from, Neotech Thailand.